มีคนไข้หลายคนต้องกินตลอดชีวิต มีคนไข้บางกลุ่ม ไม่จำเป็นต้องกินยา วันนี้หมอกรมาตอบคำถามนะครับ มีคนไข้หลายคนถามเข้ามาในเพจ ปลูกผมไปแล้ว ต้องกินยาตลอดชีวิตไหม หมอมีคำตอบนะครับ มีคนไข้หลายคนต้องกินตลอดชีวิต มีคนไข้บางกลุ่ม ไม่จำเป็นต้องกินยา แค่ประคับประคองก็ได้แล้วนะครับ อยู่ที่เอาเข้าจริงก็อยู่กับโชคจริงๆนะ เพราะว่าผมร่วงผมบางจากพันธุกรรมเนี่ยเป็นยีนที่เราได้รับถ่ายทอดมรดกมาจากต้นตระกูลนะครับ บางยีน บางซีรีส์เนี่ย เขาจะทำลายรากผมแบบ ไปเรื่อยๆอ่ะไม่ใช่แค่เถิกแต่เขาจะกินตรงกลางศีรษะเป็นไข่ดาวด้วย ระยะสุดท้ายของเขาคือขุนช้าง แบบนี้เวลาเรามาปลูกผมด้านหน้าปิดเว้าตัวเอ็มลดไรผม บางคนถึงขั้นมาปลูกแทรกตรงนี้ แต่เราจะต้องทานยาเพื่อที่รักษา เซลล์รากผมเก่าบริเวณกลางศีรษะเนี่ยต่อเนื่องนะครับ ก็บางท่านก็จำเป็นอย่างนี้จริงๆต้องทาน จะหยุดทานได้ไหมอันนี้ขึ้นอยู่กับเราแล้วนะครับ บางท่านถ้าไม่ได้กังวลเรื่องผมบางผมร่วงแล้วตรงนี้มันแน่นแล้วถ้าตรงนี้จะเป็นไข่ดาว ช่างมันก็อาจจะหยุดได้ หรือ มาเลือกเป็น alternative หมายถึงทางเลือกเนาะไม่ว่าจะเป็นการทานอาหารเสริมวิตามินเนาะเซรั่มหรือบางคนใช้ สารกระตุ้นเซลล์จากเกล็ดเลือดของเราเองมา บำรุงก็ได้นะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่ต้องทานยาอันนี้อาจจะเป็นโชคดีของคนไข้บางกลุ่มนะครับที่ยีนหรือ ที่เราได้รับถ่ายทอดมาเนี่ยเขา แสดงออกถึงแค่นี้เขาไม่ไปต่อนะ คือแค่เถิกตัว M แล้วก็ล่นเข้าไปแล้วก็ไหลผมเถิกขึ้นไป แล้วก็ไม่มีไข่ดาวตรงกลางนะครับ แล้วก็ observe หรือติดตามไปสักพักหนึ่งมันไม่ล่นต่ออย่างเงี้ยแสดงว่าเป็น stable type เนาะ อย่างเงี้ยการปลูกผมเสร็จแล้วอาจจะไม่ต้องทานยาต่อนะครับ แต่บางครั้งเนาะคนที่ปลูกผมบางคนเนี่ยอาจจะไม่ทราบนะว่าเราเป็นประเภทไหนนะครับหมอแนะนำให้มาติดตาม หลังผ่าตัดนะครับเพื่อที่จะดูว่า มันมี progression หรือมันมีความคืบหน้าในการที่จะบางต่อไหม เราจะได้เลือกการรักษาหลังจากการผ่าตัดปลูกผมเนี่ยให้เหมาะสมนะครับ